ใจพี่ๆสายรถห้าที่นั่งรถ SUV นะคะ Crossover นะคะพี่ๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถไมล์น้อยเป็นรถสายประหยัดนะบอกเลยว่าวันนี้จัดมาให้นะคะที่จอดอยู่ด้านหลังตรงนี้นะมีทั้งตัวพิเศษ จี อาร์ ด้วยพี่และเป็นรถที่สามารถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะคะราคาเริ่มต้นที่ หกแสน ปลายๆนะคะพี่ๆใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็มบอกเลยว่าคลิปนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถคัดสวยเกรด A ค่ะพี่ๆวันนี้พบเจอกันอีกแล้วนะคะ หรือว่าจะอยู่ในช่องเก๋งเกรด A ของเรานั่นเองพี่ๆวันนี้หนูจัด crossover นะคะ รถสภาพใหม่ป้ายป้ายแดงนะคะพี่ๆสภาพน้องๆป้ายแดงเนาะและที่สำคัญได้เป็นรถนะคะ เป็นตัวไฮบริดนะ สายประหยัดไมล์หลักหมื่นแทบทุกคันมาให้รับชมกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะสายประหยัดสองระบบและได้เป็น crossover หรือว่าห้าที่นั่งขึ้นไปเนี่ยไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะมีทั้ง Toyota และ Honda วันนี้หนูจัดมาให้รับชมใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดรายละเอียดตัวรถคลิปในคลิปเต็มนะพี่ๆช่องทางการติดต่อโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก หรือว่าจะเป็น Line เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะวันนี้จัดมาให้ค่ะพี่ๆรถทุกคันมีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมและบอดี้เดิม สำหรับใครที่เป็นสายสาวก SUV แบรนด์หลักนะ จัดมาให้แล้วถูกใจคันไหนพี่ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทักมาช่องทางด้านล่างนี่แหละเบอร์และไลน์เดี๋ยวหนูขึ้นให้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ หก หนึ่ง หก นะคะหรือว่าจะเป็น Line เอ ยู เอ็น หนึ่ง เก้า แซด ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยค่ะพี่ๆอ่ะเรามาดูนะคะคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น crossover อีกหนึ่งคันเหมือนกันนะพี่ๆนะรถนะคะเขาจะเรียกว่า SUV นั่นแหละค่ะพี่ๆห้าที่นั่งขึ้นไปนะคะตัวนี้ได้เป็น Honda SUV นะคะ Honda เอช อาร์ วี นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี นะคะเป็นตัว SUV เป็นตัว อาร์ เอส นะคะก็คือท็อปเลยนะคะกระจังหน้านะเดิมโรงงานไฟหน้า Full แอล อี ดี Daytime Running Light Skirt Body ชุดแต่งมาเดิมรอบคัน โครเมียมแท้ป้ายทะเบียน สามขอดอสามสี่สามสาม ไมล์ เจ็ดหมื่น รถปี ยี่สิบสอง นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัวสองระบบ อาร์ เอส ค่ะนี่ สภาพสวยมากไมล์ เจ็ดหมื่น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นพี่ๆตัวรถเดิมโรงงานภายในนี่บอกเลยออปชั่นเนี่ยพี่ไม่ต้องพูดถึงครบจบหลังคานะคะนี่ เขาเรียกว่า glass roof นะคะพี่ๆไม่สามารถเปิดได้แต่ว่ารับแสงได้แบบนี้นะคะแล้วก็มีม่านบังให้ เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เปลี่ยนเป็น Drive Mode ได้ Air Auto จอกลาง touch screen กล้องถอย Wireless Charge นะคะ Push Start ประตูหลังไฟฟ้า ระบบ Traction Control Honda Sensing แจ้งเตือนก่อนการชนกระจกออโต้สองบานหน้า manual สองบานหลัง เป็น ห้า ประตูแบบนี้สภาพสวยมากรถมือเดียวนะคะ จากป้ายแดงนะคะ รถบ้านนะคันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพี่ๆ จะเต็มฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน ค่ะ คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นปียี่สิบสอง สวยมาก บอดี้สีขาว ท่านใดสนใจให้รีบทักเข้ามา กล้องถอยเดิมโรงงานนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ยาวๆเลยนะคะ และประตูที่ห้าเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะ พี่ท่านใดสนใจทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสอง ไมล์เจ็ดหมื่นนะคะ มาดูกันต่อนะ Honda จะมี สอง คันนะคะ ตอนนี้นี่ อีกหนึ่งคัน ตัวเดียวกันค่ะ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะคะ เป็น อี เอช อี วี นะคะ พี่ๆ สองระบบเหมือนกันนะคะ ทั้งน้ำมันแล้วก็ไฟฟ้าร่วมนะคะ คันนี้ไมล์หกหมื่นกิโลรถปียี่สิบสาม สีเทาดำ ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เปิดได้ไหม เปิดได้นะคะ นี่มีไฟส่องเท้ามาให้เหมือนกันนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction หลังคา นี่ glass roof แบบนี้นะคะ จอกลางกล้องถอย แอร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction ระบบมาเหมือนกันหมดเลย แจ้งเตือนล็อกเลน Honda Sensing Traction Control แจ้งเตือนก่อนการชนออโต้ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหลังไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold wireless charge Drive Mode โหมดการขับขี่มีเปลี่ยนมาให้ได้นะคะ สวยจุดชาร์จ สอง ตำแหน่งนะคะ แอร์หลังมีมาให้นี่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน นะคะ ได้เป็นตัว สอง ระบบปี ยี่สิบสาม สวยมากนะคะ นี่ผ่อนไม่เกิน หมื่นห้า หมื่นหกพัน แน่นอน พี่ได้รถแบบสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานเลย เซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องถอยมีไฟท้ายเขาเป็นแบบนี้เลยพี่ๆ น่าใช้งานมากตัวรถสวยนะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปี ยี่สิบสาม ไมล์ประมาณ หกหมื่นกว่าโลนะ หกหมื่นสี่พัน โลประมาณนี้ สีเทาดำนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจให้รีบทักมาหาหนูได้เลย ช่องทางด้านล่างติดต่อมาได้นะคะ ใครอยากได้รถแบบฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินนะ ราคาหายจากป้ายแดงไป สี่ห้าแสนเนี่ยนะ ปกติเนี่ยคันนี้นะคะ ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ประมาณล้านสองเกือบล้านสาม วันนี้มันเหลือ แปดแสนกว่าๆนะคะ หายไป สามสี่ แสนมีให้เห็นแน่นอนนะ แต่ได้รถสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไม่ไม่เกินแสนไปใช้งานพี่ หายไปสี่หายไป สามสี่ แสนเนี่ยหายผ่อนไปเยอะเหมือนกันนะ หายไปเกือบ แปดเก้าพัน เลยนะสำหรับเรทผ่อนนะคะ นะใครสนใจทักเข้ามานะคะ มาดูกันต่อนะ crossover ค่ะ นี่ หน้าแบบนี้ จี อาร์ ค่ะพี่พี่ จี อาร์ Sport นะคะ สีขาวดำนะ หลังคา Black Top นะคะ ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลยนะ คันนี้ไมล์ประมาณ แปดหมื่น ค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา โลโก้แก้วนะคะ ด้านหน้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน daytime มีมาให้ชุดไฟตัดหมอกติดตั้งมา แม็กอันดรอยเฉพาะรุ่นนะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสอง ไมล์แปดหมื่นหนึ่งนะคะ หลังคาดำนะ เท่ากันกับ Honda เมื่อกี้เลยนะคะ ด้านในได้อะไรมาบ้างนี่แจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชน ไฟหน้าออโต้สูงต่ำนะคะ กระจกออโต้หนึ่งบานนะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะ มาพร้อมกับโลโก้ จี อาร์ ให้เป็นเฉพาะรุ่นของเขาเลย หลังคาสลูปด้านบนเปิดได้นะคะ อันนี้จะเปิดได้รับอากาศรับแสงได้นะคะ จอกลางทัชสกรีน แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ wireless charge นะคะ โหมด อี วี โหมดมีมาให้นะคะ เป็นโหมดประหยัดนี่ แอร์หลังนะคะมีมาให้เหมือนกันนะ เบาะได้เป็นโลโก้ จี อาร์ สวยๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะ ถ้าแบบเรทฟรีดาวน์นะ รุ่นนี้ก็หายไปจากป้ายแดงเยอะค่ะ พี่ๆได้เป็นตัวท็อปโลโก้ หกสิบ ปีนะคะ สวยมากกล้องถอยแบบโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยสภาพเดิมโรงงานไฟท้าย แอล อี ดี แบบรมดำมาพร้อมกับโลโก้ Corolla Cross นะคะ Crossover หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ Premium และเป็นตัว จี อาร์ นะคะ สวยมากก็คือท็อปสุดนั่นแหละพี่ แต่ว่าเขาได้สติกเกอร์ได้โลโก้แบบต่อท้ายมาเป็น จี อาร์ Sport ก็คือตัวพิเศษทำมาแบบครบรอบพิเศษ หกสิบ ปี Toyota นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลย มากันต่อนะคะอ่าโฉมนี้สีนี้นะ หนูมีให้ดูประมาณ สาม คันนะคะ มี Hybrid Premium แล้วก็มี Hybrid Premium Safety นะคะ เดี๋ยวเราไปดู Hybrid Premium Safety ก่อน นี่สีเทาดำเขาเรียกเทาฟ้านะคะ อันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ป้ายทะเบียนนี้เลยโลโก้แก้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาเรียบร้อย แม็กอลลอยเฉพาะรุ่นนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน โล มือเปิด Smart Entry Keyless อ่ะขออภัยตัวรถล็อกนะ แต่จะบอกให้ว่าภายในเป็นยังไง จอกลางนะคะพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ มีการแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมาสวยๆแบบนี้ พร้อมกล้องถอยหลังเดิมโรงงานนะคะ เบาะด้านในปรับพับไฟฟ้าและตัวเบาะเขาจะเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าสีเลือดนกนะ เป็นสีแบบแดงออกแบบแดงเลือดนกเลือดนกนะคะ ไม่ใช่แดงเข้มนะคะ ฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่พี่ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน นะคะ สภาพสวยมากนะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะ อันนี้ก็คือท็อปเหมือนกัน แต่ว่าจะท็อปคนละตัวกับตัวนั้น ตัวนั้นมันท็อปและต่อด้วย จี อาร์ ตัวนี้จะสุดที่ Hybrid Premium Safety นะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถูกกว่าประมาณแสนสองนะ แต่ว่าได้รถสวยสภาพนางฟ้าเหมือนกันนะคะ มากันต่อนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Hybrid Premium ธรรมดาค่ะพี่ๆ ไม่ Safety นะ ไม่มีหลังคาซันรูฟ ตัวนั้นจะมีหลังคาซันรูฟนะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ไมล์แสนสี่ปี ยี่สิบ นะ Hybrid Premium เดี๋ยวให้ดูว่าด้านในเขาได้มายังไง เพราะว่าอ่าออปชันด้านในเขาไม่ได้แตกต่างกัน แตกต่างแค่แบบรายละเอียดยิบย่อยเนาะ ตัวเบาะนี่จะเป็นสีนี้เหมือนกันเลย จอกลาง แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้เหมือนกัน โหมด อี วี โหมดมีมาให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะด้อยกว่าตรงที่ไม่มีหลังคาสลูปแล้วก็ไม่มีแจ้งเตือนการออกนอกเลนหรือว่าแจ้งเตือนก่อนการชนมาให้แค่นั้นเองนะคะพี่ๆพรีเมียมอยู่นะคะ ก็ได้สวยอยู่แต่ว่าออปชันน้อยกว่าเล็กน้อยแค่นั้นนะคะสำหรับใครสนใจเนาะคันไหนก็ตามพี่ทักมาได้สีขาว สีดำเทาดำเรามีให้ครบจบหมด ถ้าเป็นตัวนี้ก็ราคาไล่ๆกันครอส จี อาร์ สีดำเราก็มีนะ จี อาร์ สีดำเราก็มีนะคะ คันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์เก้าหมื่นกว่าโลค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันนะคะ ออปชันด้านในไม่ได้แตกต่างกันเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยนะ ใครสนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ มาดูกันต่อที่สีดำก่อนปิดคลิปนะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดแปด ไฮบริดพรีเมียมปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์เก้าหมื่นโลนะคะ สีดำนะ ตัวรองท็อปนะคะ ไมล์เก้าหมื่นโล หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ด้านในนะคะ แบบนี้เลย พอโดนแสงแล้วสวยมาก เบาะหนังเบาะไฟฟ้าด้านผู้ขับ จอกลางทัชสกรีน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โหมด อี วี โหมดเกียร์ออโต้ สวยกล้องถอยเดิมโรงงานสีดำ crossover นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสองพัน กว่าบาทนะคะ พร้อมจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ ถ้าพี่ๆท่านใดดูคลิปเต็มจบแล้วชอบคันไหนถูกใจคันไหน พี่ทักหาหนูได้เลย ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้ว รถทุกคันเรามีบริการตรวจรถมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด พร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้าง และที่สำคัญไม่มีพลิกคว่ำตีลังกา ไม่มีตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วม รับประกันโครงสร้างเดิมและบอดี้เดิมให้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ ครอบครัวสไตล์รถ SUV ได้รถสวยออปชั่นครบไว้ใช้งาน บอกเลยว่าทุกคันที่ไล่มาให้ดูตรงนี้ ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอน อยากได้ราคาเบาก็เล่นโฉมพวกนี้ค่ะพี่ๆ หรือว่าอยากได้สุดแบบจบเลยขับหล่อๆสวยๆ ก็เล่น จี อาร์ เล่นคอร์สนะคะ หรือว่าเล่น เอช อาร์ วี ไปเลยนะคะ ใครสนใจคันไหน inbox มาได้เลยนะสำหรับวันนี้น้องอันอันขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีผิดพลาดการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยถูกใจคันไหนชอบป้ายทะเบียนอันไหน ทักมาได้ยินดีให้บริการช่องทางด้านล่างติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้หนูลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ